สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ คัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณัง สรณังคัจฉามิ ตติย
วิญโญ หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สังฆทานของนายโสภณ ของใครคนใดคนหนึ่งของข้า เราเหนื่อย ทุกคนเหนื่อย ผูกข้อต่อแขน พ่อแม่จะได้ผูกรับขวัญ
เสีย เสีย ขวัญเอ้ 32ขวัญไม่มีทั้งดอกไม้สุกเก่าเกษา ของกินของฝากของกินดี
ไปเจ็บจะได้ทุกข์จะเพียร สิ่งบ่ดีบ่งามก็เลิกเอาขวดไปบ้านไป
นะสัพพสัตตานุภาเวนะสทาโสถีพระวัน
บ่ต้องเป็นเจ้าเป็นนายหรอกแค่ว่าเลิกยาก็พอแล้ว ครับผม ยายบอกว่าให้เป็นเจ้าเป็นนาย
เอาละครับมองหากันนะครับเดี๋ยวเราจะขับร้องเพลง
อ้าวไป ทีนี้ลูกใครลูกมันนะทีนี้อย่างที่เห็นว่าอย่างกรณีที่เป็นข่าวเมื่อ 2-3 วันกรณีนายทิว ที่นาโพ คนอาจจะมองพอเป็นข่าวไปคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม มีโครงการ ออกมาแล้วทำไมถึงมีกรณี ที่จะทำร้ายแม่แม่ต้องไปอยู่ที่อำเภอหนองสองห้อง เรียนอย่างนี้ กรณีนี้นี่คือ ผู้ติดเรื้อรัง ผู้เสพเรื้อรัง นี่เราก็ได้โจทย์ใหม่แล้วที่จริงเขาตามไอ้นี่ถูกจับ 3-4 ครั้งแล้ว 3-4 ครั้งแล้วก็ต้องปล่อยตามกฎหมาย เมื่อผู้ปกครองเนี่ยส่วนหนึ่งต้องบอกไปยังผู้ปกครองเลยว่า เวลาลูกรู้ว่าลูกเสพ แต่ว่า ไม่แจ้ง จะแจ้งก็เมื่อ มันเอะอะโวยวายหรือทำร้ายผู้ปกครอง กรณีนี้ก็มาแจ้งตอนที่ลูกจะทำร้าย แม่วิ่งหนีก็มาแจ้งศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ร่วมกับตำรวจเขาตามไปเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความใจร้อนของแม่ก็ไปลงในเพจหนึ่งก็เหมือนว่าอย่างที่เป็นข่าวว่าเหมือนปล่อยปละละเลยอะไรต่างๆ เขาตามจับได้ภายใน1วัน วันก่อนเนี่ยเขาส่งฟ้องศาลเมื่อวานส่งฟ้องศาลเมื่อวานนี้ ศาลปรับ 2,000 แล้วสั่งจำคุก2 ปีนะสั่งบำบัด2 ปี ในกรณีที่ผู้ป่วยเรื้อรัง อันนี้เรื่องบำบัดกลุ่มมาบำบัดใช่ไหม คนมองไว้อย่างงี้คนมองว่ากลับไปก็เสพอีก เราตามดูสถิติตามดูก็คือ วันนี้เหลืออีกเรื่องหนึ่งที่เรา ยังไม่ได้ตามมาตรฐานที่ทางโครงการตั้งเอาไว้ก็คือ ความสนใจของผู้ปกครอง อันนี้สำคัญ พอกลับไปแล้วนี่ผู้ปกครองต้องสนใจพฤติกรรมว่ามันเปลี่ยนไหมเอาใจใส่ดูแลนะครับว่ามันเปลี่ยนไหมแต่ว่าในทางผู้นำทางตำบลไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกเนี่ยเขาสนใจอยู่แล้วเขาทำโดยเฉพาะอสมอบตเนี่ยเขาทำแต่ว่าที่ปัญหาก็คือผู้ปกครองผมก็เลย เพิ่มในโครงการคราวหน้า ก่อนที่จะจบโครงก่อนที่จะปิดค่ายปิด ส่งผู้ป่วยกลับคืนบ้านเนี่ยเราจะเอาผู้ปกครองมาอบรม1วัน เราจะอันนี้นี่เรื่องใหม่ซึ่งเราไปประกาศที่อำเภอนาโพแล้วว่าผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญของการดูแลรายงานพฤติกรรม ผู้ปกลูกหรือคนที่อยู่ในการดูแล นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดทำไปเรื่อยๆนะ